ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
น่ารัก
เดี๋ยวในระหว่างร้องผลงานเพลงไปให้คุณพ่อนะคะกรรมการเนาะนับนะคะนับยอดกฐินที่เราร่วมกันต่อยอดวันนี้นะคะ นับไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเนาะแม่เนาะผู้ใดสิต่อเพิ่มจะต่อเข้ามาเนาะแม่เนาะผู้ใดอยากเป็นผู้งามผู้จบคือการต่อกฐินใดแม่ต่อยอดกฐินได้
ค่ะ โอ้สาธุนะ เอาจริงเอ้ยเห็นแม่ทุกท่านเพิ่นยกจกเงินออกมาเพิ่นกำลังรู้สึกว่า
จ้ะ ค่ะ
ปลื้มใจแทน
พลังบุญ
พลังบุญจริงๆคนละ5 บาท 10 บาทถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่นอยู่อีกอย่าเพิ่ง150 ปีเถอะ
จ้ะอายุยืน
โดนโทษเนาะแม่
ค่ะ
โอ้ยเอา50ก่อนเนาะแม่เพอตอนนี้เพิ่น70เด้ 50ก็เกิน120 แล้วแม่
สาธุ ค่ะ แม่ เห็นตัวจริงดอกออกกันกล่องพวงามป่ะคะ สวยใช่ไหมคะคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นพี่น้องกันนะคะเป็นสาวอุบลคนบุญผลิตค่ะแม่ตอนนี้ก็มีละครเรื่องสิ้นลายโซ่ช่องวันทุ่ม 1ถึง 2 ทุ่มดอกอ้อรับบทเป็นลุงอรุณเนาะแม่เนาะอย่าลืมติดตามได้แม่เด้อนั่งลุงอรุณนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ดอกอ้อเนี่ยฟังผลงานเพลงต่อไปค่ะพ่อแม่ เอิ่นสร้างหลังสงกรานต์ โอ้ยเนาะน้อง
ตอนนี้กำลังนับเงินอยู่นะคะใครอยากต่อยอดต่อได้ต้องขอบคุณพี่ๆจากกรุงเทพมหานครด้วยนะคะที่มาไกลแล้วก็มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ด้วยนะคะ
ลุง อนุโมทนาสาธุบุญน้ำคุณแม่
ด้วย จะว่าพอผู้ที่มาเฮ็ดบุญมีแต่ผู้อายุหน่อยๆได้มาเนี่ย
จ้า
เนาะ
อันนี้คือแฟนคลับตัวจริงนะคะ เฮ็ดบุญนี่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดตอนเฒ่าแม่ดอกอ้อย่างเฒ่าไปนี่สิเฮ็ดไปบ่ได้ดอกอ้ออนุโมทนาสาธุบุญยอดนะคะยอดกฐินนะคะ
ตอนนี้ใกล้แล้ว
ที่ต่อนะคะ
ใกล้แล้วค่ะพี่กำลังบวกเลขอยู่ค่ะพี่ขา
กำลังบวกอยู่นะคะ
ค่ะ
ยอดกฐินนะคะที่ดอกอ้อก้านตองนะคะร่วมต่อยอดนะคะ กำลังนับแล้วพอเนาะ <laughs> รอสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
สาธุกับทุกคนด้วยนะคะอนุโมทนาบุญสาธุค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้ ถวายเสียงนะคะ ต่อยอด
บุญหลายสายเงานะแม่เนาะ แต่ว่าห่วงสั่งบุญสั่งกุศลอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อแม่ในฐานะที่เราออกเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์นะคะอาจารย์หลวงพ่อวีรนนท์
ค่ะ หลวงพ่อสุบินค่ะ
เจ้าอาวาสวัดป่าเจริญลาภปทุมธานีและก็หลวงพ่อสุบิน
ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดทางออริกอนพุทธออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
พุทไทยออริกอน ค่ะ เอาก่อนอีกสักผลงานเล่นละกันระวัง
อีกสักผลงานเพลงหนึ่งนะคะแม่
ร่วมรอได้ค่ะ